สวัสดีครับเพื่อนๆผมกฤติศักดิ์นะครับ วันนี้นะครับมาลองเล่นกันนะครับ เกมนี้นะครับอะไรวะ Angry Bird Fight นะครับ ผมชื่อเขาใช้ ไม่รู้ไม่แน่ใจนะว่ามันคืออะไรนะ แต่ว่ามัน Fight นะครับเราสู้รบนะครับ เมื่อหมูสู้กับนกนะจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ครั้งแรกนะครับ อาจจะเล่นครั้งเดียวครั้งเดียวนะครับ ก็เป็นรีวิวแทนนะครับแทนที่จะเล่นยาวนะครับ เพราะว่าเกมเล่นยาวผมเยอะแล้วนะครับ เยอะจะเล่นไม่ไหวนะ เฮ้ยถูกไฟแล้วนะครับ Darkness นะ อ้าวโอเค Facebook Sign In ด้วยนะครับ ง่ายดีนะครับ ลง แล้วก็มันเป็นไม่ portrait นะ มันเป็นแบบเป็น portrait นะ ไม่ใช่ landscape นะเกมนี้นะ ก็อาจจะ ต้องถือเล่นนะครับ ตั้งเล่นไม่ได้นะครับ ก็ดึงออกมาแล้วนะครับ เล่นต่อนะครับ มันรำคาญนะครับ ไหนดูซิว่ามันจะโหลดนานเพียงใด ดูดดูดดูดมันโหลดดิ้งเยอะจังเลย อ้าว โอเค ยังไงมันก็จะให้ผมใส่ชื่อใช่ไหมแม้ว่าจะ connect ก็เถอะ darkness นะ โอเค โอเค ไปกันเลยนะครับ มาเล่นกันนะครับ ลุยกันเลยนะครับเรา อ่าฮะโอ้เป็นเกมแบบนี้เอง โอ้เกมแบบนี้เหรอ โอเคครับ เกมที่ผมก็ค่อนข้างใช้ได้นะครับ ไม่ค่อยถนัดมากนะครับแต่ว่าก็พอได้นะครับ อ่าฮะ โอเค อ่าฮะ combo ไปแล้วนะครับ โอ้โหอะไรไม่รู้นะครับ เกิดอะไรขึ้นยังไม่รู้เท่าไหร่เลยเรา ทำไมมันรีบจัง ตรงไหนตรงไหน ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับอ้าว ตามซับแล้วนะครับ พลังโจมตี200กว่า เรดเราก็เทพกว่านะครับ <laughs> ชนะแล้วนะครับ อย่างนี้ไม่ได้เหรอ ไม่ได้นะเสียดายนะ ชนะไปแล้วนะ อือฮึ หมูสลบ กองทัพหมูเพียบเลยนะครับ สุดยอดนะครับ โอ้โห หมูคิงละเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน นี่มันคืออะไรนะครับมันคือหมูยักษ์นั่นเองนะครับ หมูยักษ์นะ โอ้ my god เราไปต่อนะครับด่านต่อไปนะครับ อันนี้เป็นด่านนะน่าจะเล่นนะครับน่าจะเล่นนะว่างๆเดี๋ยวเล่นนะพวกนี้นะ 5 อันนะครับระเบิดพร้อมนะครับ ระเบิดระเบิดระเบิดไปแล้วครับอ้าว295นะครับตีไปแล้ว ถ้ามันเราตีกับเลสอ่ะ แล้วนะเฉยเลยนะเย้ นะต่อกัน2ครั้งครับได้หมวกฟางได้ไอ้อะไรนะดินสอมาทำอะไรได้นะ ดินสอเป็นอาวุธนะครับเข้าใจแล้ว มันคือหมวกฟางนี่เองขอบคุณนะครับ โอเค สู้อีกรอบหนึ่งนะ โอเค โอเค อะไรไม่รู้นะตอนนี้มัวมัวแล้วนะครับมัวมัวแล้ว หัวหมัวไปหมดนะครับ ผมไม่รู้นะว่ามันทำงานยังไงนะครับ ตีไปมึงเจอ370 380ตี300กว่าๆนะครับ ต่อยไป ฟัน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  เย้นะครับ <coughs> ไปเรา หลังจากนั้น <laughs> นกเหลืองเราไปช่วยนกเหลืองกันเล่ามันชื่ออะไรวะนกเหลือง มันชื่ออะไรนะ ลืมละ โอ้ ตื่นอ๋ออะไรยิงเรือเลยเหรอจะสู้เรือแต่เอาปืนใหญ่ได้หรือ เรา ไม่เล่นไม่รู้นะครับ เอ๊ะทำไมอ่อนจังในรอบนี้ รู้สึกว่าอ่อนมากเลยครับตัวเอง ไม่ค่อยระเบิดเลยนะครับช่วงนี้นะครับ โอ้แต่แค่นิดเดียวเองนะ เออ เออ ยิงน็อตมาใส่ผม จมนะครับ อะไรวะ เจอแค่แพ้นะครับก็ตายแล้วนะครับคือปืนใหญ่เราเท่ โอ้มี level up ด้วยเว้ย หนาวแน่นอนนะ จะได้ เรียบร้อยนะจมน้ำไปแล้ว Tiny Island นะ ได้เพชรมาหนึ่งโอเคเย้ ช้างนะครับชื่อช้างนะครับช้างชักนะครับชัก เจอหมูนะหมูยักษ์นะครับมานะ น่ากลัวเชียวนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยเอง นี่คือ introduction นะครับหรือว่าการแนะนำเกมนี้นั่นเองนะครับ ไม่ต้องมีอะไรมากนะครับแค่พาเล่นนะก็รู้แล้วเล่นยังไงนะ ไปเจอเกาะใหม่แล้วนะครับไปเกาะใหม่กัน Tropical Island นะ Tropical แปลว่า แบบ ร้อนๆนะครับร้อนๆนะแบบป่าดงดิบนะป่าร้อนชื้นนะร้อนชื้น Tropical Incoming Big Event นะ อะไรไม่รู้นะครับ เยอะเว้ย Anti Monster Pick นะ ไปไฟสักรอบนะค่อยว่ากันนะครับ เอ๊ะเราต้องรอใครเนี่ย เอ้ย สู้กับคนอื่นเหรอเนี่ย เขาเลเวล2เราจะสู้ได้อยู่เนี่ย โอ้ยทำไมมันยากจังอย่างนี้ ระเบิดอีกรอบนึงแล้วกัน โอ้ย bonus time สู้ได้ไหมวะ เอาดีเอาดีมานี่มาต่อยกัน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  yes โลแตกแล้วโลแตกแล้ว yes ชนะแล้วนะ ผมสู้กับคนอื่นหรือว่าอะไรเนี่ยไม่เข้าใจนะครับ เฮียได้โล่เพิ่มนะ อะไรไม่รู้นะครับ งงมากนะตอนนี้ ใช้ตัวชาร์จดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตีนะครับใช้ตัวชาร์จตีดูนะครับ โอ้โหมันแข่งกับคนอื่นนะครับเพิ่งรู้นะครับมันไม่ได้แข่งกับใครแข่งคนอื่นนะครับ โอ้โหเลยเจอเลเวล3จากจีนนะครับจะสู้ได้ไหมเนี่ย อะไรไม่รู้นะผมไม่ได้ดูเลยนะครับ อะไรไม่รู้นะครับ โอ้ อือหือ สู้ได้ไหมเนี่ย เออตีเลยตีไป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 แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้วไปเรายังมีโล่เยอะนะ yes ชนะเฉยเลยนะ น่าจะอัพแล้วล่ะเนี่ย เอ๊ะแชร์ไปเลยสักหน่อยนะ แชร์ไปนะครับ ชนะไป5 ครั้งแล้วนะ Pig Encounter เจอหมูนะครับ สักหน่อยนะครับสักหน่อยนะครับ ไฟไปเลย มา ว่ายังอยู่แล้ว อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น มันทำอะไรกับของผมนะครับ หายไปเลย ระเบิดระเบิดระเบิด โอเคน่าจะได้น่าจะสู้ได้นะรอบนี้ น่าจะสู้ได้นะครับ พลังเยอะกว่านะครับ เออ เออ เกียร์เออจม yes เลเวล2แล้ว ได้มาอีก500นะครับ โอเคนะครับ ใช้ได้ใช้ได้นะครับ จมนะครับ ได้เพชรมาอีกอันนึงนะครับ ใช้ได้เกมนี้ ก็สำหรับนี้ขอบคุณมากนะครับผู้ชมนะครับก็เจอกันใหม่นะครับในวิดีโอหน้านะครับก็อาจจะเล่นนะว่างๆเดี๋ยวมาเล่นนะครับเกมนี้นะครับเดี๋ยวจัดการพลังสู้ซอมบี้ซะก่อนนะครับ ให้จบซะก่อนนะค่อยว่ากันนะครับเจอกันใหม่จริงนะครับ and I will see you again นะครับ in the next video นะครับกับ Angry Bird Fight นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ